บางรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ๆจะมีพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือมาเยอะ ถ้ารถรุ่นเก่าๆก็จะไม่มีแต่เราก็สามารถเติมอุปกรณ์ได้ คือชุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยไปได้ครับ ไม่ต้องแพงมากก็เที่ยวได้
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ ป่าก็น่าเข้า วิวก็น่ามอง แต่รถยังไม่พร้อม ต้องเริ่มยังไง คุณปอ-ปฏิภาณ สุทธิพิทักษ์ เจ้าของร้านติดตั้งชุดอุปกรณ์ โฟร์ บาย โฟร์ ARB สามสิบห้า AP Garage ที่จะบอกวิธีเปลี่ยนรถกระบะธรรมดา ให้เป็นกระบะสายลุยเข้าป่าได้ ด้วยอุปกรณ์ติดรถ โฟร์ บาย โฟร์ เพียง สาม ชิ้นเท่านั้น อุปกรณ์รถ โฟร์ บาย โฟร์ สาม ชิ้นที่ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วถ้าอยากติดอุปกรณ์แบบ Full Set ล่ะ จะจำเป็นจริงเหรอ เราไปหาคุณปอที่ สามสิบห้า AP Garage กันค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ร้าน สามห้า เอ พี Garage นะคะ อยู่กับคุณปอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าพี่ปอเนาะ
ครับ
วันนี้เนี่ยได้มาเปิดร้านใหม่นะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งของ ARB
ครับ
ตอนนี้นะคะก็คืออยากจะถามพี่ปอหน่อย ถ้าสมมติว่าจูนมีรถกระบะหรือรถ เอส ยู วี แล้วอยากจะเข้าป่า มีอะไรอยากจะแนะนำไหมหรือว่ามันต้องดูอะไรก่อนไหมสำหรับรถหนึ่งคันที่จะไปท่องเที่ยวแบบนั้นน่ะ
อืมอันดับแรกเลยก็น่าจะต้องเป็นซื้อรถที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก่อนอันดับหนึ่งครับรุ่นรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือได้หมดครับ
แล้วในตัวของภายในรถพวกระบบระบบอะไรพวกนี้สำคัญหรือจำเป็นไหมคะ
บางรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ๆจะมีพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือมาเยอะก็จะเป็นเฉพาะรถรถรุ่นใหม่ๆ
อืม
ถ้ารถรุ่นเก่าๆก็จะไม่มีแต่เราก็สามารถเติมอุปกรณ์ได้
ถ้าเกิดว่ามีรถอยู่แล้วแต่เป็นกระบะรุ่นเก่าๆเลยเก่าหลายปีแล้วแบบเนี้ยพี่ปอพี่มีอะไรจะแนะนำไหมว่ามันต้องติดอุปกรณ์อะไรบ้าง
หนึ่งก็อาจจะเป็นยางแล้วก็โช้คแล้วก็มี winch สักหนึ่งตัวอะไรเงี้ยครับ
อา
ยางก็ต้องเปลี่ยนเป็นดอก เอ็ม ที อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเจอสภาพถนนนะเนาะมันอาจจะมีขี้โคลนก็ต้องเป็นยางที่ดอกใหญ่ๆหน่อย
อา
แล้วก็โช้คก็อาจจะต้องรับน้ำหนักที่เราขนของไปด้วยก็เลยต้องมีโช้คก็ winch สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับเวลาติดหล่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม วินใช้ยากไหมพี่
ไม่ยากครับมันติดเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยอย่างอื่นที่มาทดวินให้มันสามารถมีแรงดึงได้อีกก็มี
อาค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปในทางที่แบบโอ้โฮมันโหดมากทุรกันดารมากลุยมากอย่างเงี้ยสามชิ้นเนี้ยพอไหม
สามารถเที่ยว อ ผมว่าก็พอนะ ไปได้หมดอยู่ที่ใจแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะแต่งหล่อ
ครับ
ไปแบบหล่อๆเลยพี่
หล่อๆเลยก็ต้องมี
นอกจากสามชิ้นนี้
กันชนรอบคันหนึ่งป้องกัน body ไม่ให้เสียหายเวลาเราไปเข้าป่าแล้ว โดนต้นไม้หรือว่าไหลไปโดนอะไรอย่างนี้
อ๋อ เห็นบางคันเขามีแบบแหลกบนหลังคาด้วย
ครับ
อืมก็คือแบบว่ายังไงคะ
ก็บางคนก็เอาไว้ขนสัมภาระไปที่เขาขนไปเยอะๆแหลกหลังคาหรือว่าเต็นท์
แล้วอย่างบางคันเขาติดแบบว่าไฟแปลกๆด้วยอะค่ะอันนั้นช่วยอะไรคะพี่
ไฟสปอตไลท์ข้างห่น้าก็เวลา
ไฟเสริมใช
ทางแบบมืดๆจริงๆทุรกันดารมีประโยชน์ครับเพราะไฟหน้าบางทีก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
อืมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์ไม่เป็นเลยอะแล้วเราไปคนเดียวแบบนี้เนี่ยมันมันจะได้ไหมพี่
ครับ ถ้าไปคนเดียวไม่แนะนำไปคนเดียวน่าจะไปกันสักสี่ห้าคันน่าจะดีกว่า
อืม ต้องไปกับคนที่ใช้อุปกรณ์เป็นด้วยไหม
อ่าที่มีประสบการณ์ด้วยสักสองคันสามคัน
อืมค่ะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดออกไปแบบทริปแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่ได้ไป
ใช่ ใช่
อืมแล้วอย่างทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านที่เขาแบบว่าออกทริปเคยออกทริปไปแล้วแต่รถของเขาอะอยากจะหล่ออยากจะเสริมแต่งมากกว่าสามสิ่งที่พี่แนะนำไปอะพี่มีให้ดูไหมว่ามันจะต้องแต่งยังไงของ ARB
ก็จะมีอยู่คันหนึ่งเลย
อ่า
ที่รอบคัน
งั้นเดี๋ยวจูนขออนุญาตไปดูได้ไหม
เป็นของ อาร์ บี ได้ได้ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการแอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
อ๋อคันนี้ใช่ไหมพี่ปอที่บอกว่าแต่งแบบของพี่เลย
ใช่ใช่ครับ
นี่พี่แต่งอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีเป็นกันชน
อ่า
รอบคัน
เป็นกันชนเออาร์
เอ อาร์ บี หมดเลยใช่
บี รอบคัน อ่า อันนี้ก็คืออย่างที่พี่บอกว่าช่วยแบบปกป้องตัวถังรถ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าแล้วอย่างที่สองมีอะไรคะพี่
ก็จะมีเป็นสปอตไลท์
อ่า
แล้วก็จะมีกันแข้งอยู่ด้านล่างครับเป็นกันกระแทก
มีการแข้งอยู่ข้างล่างไอ้การช่วยกันกระแทกเวลาแบบว่าเหมือนพื้นที่มันสูง
เป็นหินเป็นอะไรพวกนี้ครับ
อ่าหินหินอะไรชิ้นอีกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น snorkel ครับ
อันนี้คืออะไรพี่ อ่ามันช่วยอะไรอ่ะ
มัน เวลาเราลุยน้ำมันก็ ไม่ให้น้ำเข้าหม้อกรองครับ
อา
สามารถลุย่น้ำได้ลึกขึ้น
อันนี้พี่เคยลุยลึกที่สุดเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณนี้ได้มั้งครับ
โอ้ไปขนาดนี้เลยเหรอนี่พี่ไปช่วยน้ำท่วมหรือเปล่าคะ
ครับ ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว อ่าถัดมาอันนี้ยางเปล่าพี่ที่พี่บอกว่าเปลี่ยนด้วย
ใช่ครับเปลี่ยนยางอันนี้ก็จะเป็นยางใส่ไว้วิ่งในเมืองถนนดำก็จะเป็นดอกอย่างนี้ครับ
อืม อ่ากระดอกประมาณนี้นะหาราง
ใช่ใช่ใช่
หายางลายประมาณนี้
ใช่แล้วก็จะมีมีโช้ค
อ่า มีโช้คอ่าเปลี่ยนโช้คของ oldmanemu ด้วยนะคะอ่า
โอแมนิมูตัว บี พี ห้าสิบเอ็ด ครับแล้วก็จะเป็นปีกนกของ
อ่า
oldmanemu เหมือนกัน
อืม ทำไมพี่ติดโช้ครุ่นเนี้ย
ความชอบส่วนตัวได้ที่ได้สัมผัสมาก็จะ คิดชอบชอบรุ่นนี้ครับ
อืมจริงๆอ่ะ oldmanemu เขามีหลายรุ่นแล้วอ่ะ
มีมีสามสามรุ่นครับ
อ่าแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือชื่อรุ่นอะไรพี่เผื่อแบบเพื่อนๆอยากติดตามมา
อ่า บี พี ห้าหนึ่งครับ
บี พี ห้าหนึ่ง จุดเด่นของรุ่นนี้คืออะไรพี่
ใช่ มันสามารถปรับจูนตามที่เราชอบได้
อ่าอันนี้พี่ชอบแบบไหนอะแบบนิ่มแบบแข็ง
แบบนุ่มอะไรเงี้ย
แบบนุ่มๆเออสายสบายสบายนิดนึงมีอะไรอีกเปล่าคะพี่นอกจากนี้
นุ่มนุ่มๆหน่อย ก็จะมีโช้คทั้งหมดสี่ต้น แล้วก็มีแหนบ
อ่า อ๋อมีแหนบด้วย
ครับช่วงล่างของ Old Man หมดเลย
คนที่เขามีรถกระบะหรือ เอส ยู วี อยู่แล้วแต่เป็นรถเก่ามากๆเลยมันอย่างนี้มันติด เอ อาร์ บี ได้ไหม
ได้ครับ เอ อาร์ บี อย่างรถเก่าๆ ผมมีคันหนึ่งก็ก็มี เอ อาร์ บี รอบคันเหมือนกัน
ต้องติด เอ อาร์ บี รุ่นอะไรอะพี่เขายังมีของรับรองเราอยู่เหรอ
อ่าต้องเช็คครับบางรุ่นบางรุ่นก็จะมีอยู่
อันนี้คือเก่าของพี่เนี่ยต้องแบบต้องประมาณเท่าไหร่เก่าแค่ไหนสิบปีให้หลังได้ไหมยังติดได้ไหม
ได้อย่างคันนี้ก็มียี่สิบกว่าปีอ่ะครับ
โอ้ยยี่สิบกว่าปียังติดได้อยู่นะคุณผู้ชม
ยังมีของอยู่ครับ
ก็แล้วแต่งบประมาณด้วยแหละเนาะ
ใช่ถ้าถ้า
ใช่ ถ้าเกิดว่าเที่ยวแบบเบาๆเที่ยวสายแคมป์นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยหลักหมื่นไหวไหมพี่
คือชุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยไปได้ครับไม่ต้องแพงมากก็เที่ยวได้แคมปิ้ง
ก็คือเราไม่ได้แบบว่าไปแบบหนักมากไม่ได้โหดมากแบบว่า
ใช่
ท่องเที่ยวดูธรรมชาติ
บาง
ต่างๆพี่ปอเห็นว่ากันชนเนี่ยมันมันเหมือนมีอะไรติดเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยมันมี
บางคนชอบแค่ไปแคมป์เฉย
option อะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยใช่ไหมเนี่ย
ๆอ่าสำหรับกันชนตัวนี้เหรอครับอันนี้มันจะเป็นตัวสำหรับที่ใส่ไซเรียวได้และมีเขา
อ่านี่เรียกว่าเขา
แต่ถ้าบางคนที่ที่เขาไม่ชอบชิ้นนี้เนาะไม่ชอบชิ้นนี้นะ
ค่ะ อ่า
ก็จะมีเขาเป็นอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ครับมันก็จะดูไม่ค่อยมีมันจะไม่มีชิ้นนี้ละมันจะดูเรียวกว่าอ่าอย่างวินนะครับมันจะมีถาดวินที่สามารถอยู่ในกันชนเดิมได้โดยที่ไม่ต้องใส่กันชนก็ได้
อ๋อ อืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบเลยเนาะเราก็จะมีวินมันจะอยู่ด้านในกันชนอีกที
อ๋อก็คือแล้วแต่ชอบแต่พี่ชอบแบบนี้
แล้วแต่ชอบบางคนไม่ชอบเลยก็ได้ครับ
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกันชนเลยก็เอาวินซุกไว้ในกันชนเดิมได้
อ๋อก็คือสามารถซุกเข้าไปข้างในได้
ใช่ครับยังเป็นทรงทรงกันชนรถเดิมได้อยู่
โหพี่ปอรถแต่งมาสวยมากเลยนี่ทั้งคันคือ เอ อาร์ บี หมดเลยใช่ไหมพี่โอ้โห
ใช่ครับทั้งคันเลย
เยี่ยมมากเที่ยวได้ด้วยแถมหล่ออีกเอออย่างเงี้ยพี่ช่วยสรุปให้จูนฟังหน่อยได้ไหมสรุปแล้วเนี่ยสามห้า
ได้ด้วยใช่
เอ พี กลาดทำอะไรให้เราได้บ้าง
ได้ทุกส่วนเลยครับ
อืม
ว่าติดก็ถามสอบถามเข้ามาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนมีงบเท่าไหร่จะได้จัดเตรียมกันไว้ได้คุยได้
อ่า คุยกันก่อนได้ อ่าแล้วแบบการติดตั้งติดตั้งนานไหม
ไม่นานครับถ้าเรา เราทำกันแป๊บเดียว
Full Option ก็ติดไม่นานเหรอคะ
ไม่นานครับ
อืม
เร็วอยู่
แล้วแล้วถ้าเกิดว่านอกจากนี้เนี่ยเห็นพี่บอกว่าใครที่แบบว่าไม่มีเพื่อนไปเที่ยว ไม่มีเพื่อนออกทริปเลย เห็นว่าชวนไปเที่ยวได้ด้วยใช่ไหม
ได้ก็ ทักมาได้เลย อยากหรือว่าไม่มีเพื่อนจริงๆก็คุยกันได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำที่เดียวกันหรือว่าแบบอะไรเราถ้าได้คุยกันเนาะก็ไปด้วยกันได้หมดครับ
อืมถ้าอยากไปเนี่ยจะติดต่อยังไง แล้วถ้าอยากจะเอารถมาทำก่อนที่เราจะออกไปออกทริปด้วยกันนี่ทำยังไงคะติดต่อกับพี่ยังไงดีอะคะ
อ่าได้ทางเพจเลยก็ได้ครับทักทักเพจได้เลย ผมส่วนมากผมจะตอบเอง
อ่าชื่อเพจอะไรคะ
สามห้า เอ พี Garage ครับ
อ่าก็มาจอยๆกันได้นะคะ เพื่อนกันออกทริปด้วยกันได้หมดเลยนะคะ
ได้หมด ได้ ไม่ขับเป็นไม่เป็นมาก่อน เดี๋ยวก็เป็นกันเอง
อ่าเดี๋ยวก็เป็นกันเองนะพี่เขาบอกแล้วนะ confirm แล้วนะ โอเค งั้นวันนี้นะคะก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับร้าน สามสิบห้า เอ พี Garage นะคะ ใครที่อยากจะมีรถแต่ง โฟร์ wheels หรือ สี่คูณสี่ เอส ยู วี ก็ได้กระบะก็ได้อยากหล่ออยากเท่อยากมีทริป
ได้ครับ
อยากมีเพื่อนไปเที่ยวนะคะ ก็ให้มาหาพี่เขาได้เลยนะคะ ติดต่อตามช่องทางที่พี่เขาบอกไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
พี่ปอมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ